ที่เรือหลวงสุโขทัยนะครับอับปางนะครับแล้วก็เรื่องราวของการค้นหาผู้สูญหายในขณะนี้นะครับซึ่งล่าสุดครับทางกองทัพเรือครับก็ออกมาเผยว่ามีการพบร่างล่าสุดนะครับไม่ใช่กำลังพลนะบนเรือหลวงสุโขทัยนะครับโดยกองทัพเรือครับยืนยันว่าร่างผู้เสียชีวิตที่พบในบริเวณริมทะเลในพื้นที่อำเภอสทิงพระนะครับจังหวัดสงขลาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ประจำการในเรือหลวงสุโขทัยอย่างแน่นอนนะครับนะโดยได้ทำการส่งตรวจอัตลักษณ์บุคคลเพื่อความชัดเจนแล้วก็เพื่อความสบายใจของญาติพี่น้องแล้วนะครับกับร่างที่พบนะครับเป็นชายใส่เสื้อกองทัพเรือสีน้ำเงินครับลอยอยู่ในทะเลที่ตำบลสนามชัยครับอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาครับมูลนิธิกู้ภัยสมเด็จนะฮะเจ้าพระโคะนะครับโพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความหลังจากพบร่างผู้เสียชีวิตเนี่ยลอยในทะเลครับซึ่งก็ได้นำกำลังและก็เรือออกตรวจสอบก็พบว่าร่างผู้เสียชีวิตครับเป็นเพศชายไม่ทราบอายุใส่เสื้อทหารเรือสีน้ำเงินนอนคว่ำหน้าที่แผ่นหลังกับที่ข้อเท้ามีรอยสักครับเจ้าหน้าที่นะครับจากกองทัพเรือเข้าตรวจสอบว่าเป็นกำลังพลที่สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางหรือไม่ครับ
ครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1นะครับก็ยืนยันว่าในกรณีที่พบร่างผู้เสียชีวิตครับนะสวมเสื้อกองทัพเรือที่จังหวัดสงขลาภายหลังจากเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์ทราบแล้วครับพบว่าไม่ใช่กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่สูญหายครับและไม่ได้เกี่ยวข้องกับกรณีเรือหลวงสุโขทัยอับปางแต่ก็ได้ส่งร่างที่พบนะครับส่งให้นิติเวชโรงพยาบาลสงขลาทำการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยพลอากาศเอกอลงกรณ์ครับวรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศครับระบุถึงเรื่องของการช่วยเหลือว่ากองทัพอากาศเองนะครับก็ได้เข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่ครับแล้วก็เต็มความสามารถในรูปแบบของปฏิบัติการร่วมกันนะครับระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพเรือแล้วก็กองทัพอากาศครับโดยทางกองทัพอากาศนะครับได้สนับสนุนอากาศยานเฮลิคอปเตอร์ครับแบบ EC 725 แล้วก็เครื่องบินลาดตระเวนทุกรูปแบบครับทำการบินลาดตระเวนแล้วก็สามารถค้นหาผู้ประสบภัยเนี่ยอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนครับ ขณะที่นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีครับก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจกับกองทัพเรือแล้วก็ครอบครัวครับภายหลังจากพบร่างผู้เสียชีวิตในกรณีเรือหลวงสุโขทัยล่มนะครับแล้วก็ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับไปในพิธีพระราชทาน เพลิงศพด้วยนะครับ
ครับ
และยืนยันนะครับว่าหลังจากนี้ครับจะพยายามค้นหาผู้สูญหายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องค้นหาให้พบและการสืบสวนสอบสวนสาเหตุที่เกิดขึ้นก็จะติดตามมาโดยตลอดนะครับโดยพลเอกชัยชาญช้างมงคลครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ติดตามในเรื่องนี้ด้วยโดยมีการประสานงานระหว่างกระทรวงกลาโหมกับกองยุทธการทหารเรือแล้วก็หน่วยพื้นที่สัตหีบซึ่งเรียกว่าต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนมีขั้นตอนมีระเบียบมีกฎหมายชัดเจนดังนั้นนะครับไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นายกรัฐมนตรีไม่เคยนอนตาหลับสักวันอยู่แล้วนะครับเพราะผู้ประสบภัยครั้งนี้ก็คือลูกหลานในกองทัพนั่นเองครับ
ครับก็ท่านนายก